ทำได้ขอให้บอกเอาขนาดนี้ เอาขวดใหญ่ๆ
อืม
เออ
ผมก็ต้องซื้อใหญ่เลย
แบบนี้แบบนี้เออคนเดียวมันทำไม่ได้หรอก ทุกอย่างอะ แล้วมีเวลาจำกัดด้วยเพราะว่าอยู่แค่ไม่ไม่ไม่
จริงๆอันผมเคยอัน
ไม่กี่ชั่วโมงก็ต้องบินกลับ
ตอนตอนก่อนที่เราคบกันเนาะ เขาเคยพาตัวเองมาซื้อ มาซื้อผักอยู่ตลาดไปเลี้ยงลูกน้องน้ำด้วยพี่น้องตอนนั้นน่ะ
อืม
เออ แล้วมาเดินตลาด ตลาดเจริญศรีขอนแก่น ซื้อผักซื้อพริกซื้อ ต่างๆขึ้นรถ <laughs>
อืม ช่วยกันช่วยกัน ได้ไม่งั้นหนูก็ไม่บินมาหรอกมันก็ไม่ใช่ว่าแบบ อีกคนนึงจะนอนอยู่บ้านแล้วแบบว่าอีกคนนึง กลับไปทำงานเคลียร์งานอย่างนี้เนาะมันก็ไม่ใช่
มื้อแลงก็สิกลับมาระยองคือเก่าครับพี่น้องระยองก็รอเจอกันเด้อครับ
แต่ว่ามันคือเป็นนันสนามนี่จ้ะ
หือ
ก็เห็นมัน
เขา เหม็นกาแฟจังเลย
ไปนั่งตรงอื่น เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแอนเห็นมันไม่ใช่สนาม แอลจี
เขาเปลี่ยนสนามเหรอ
เปิดตัว
อืม
เนี่ยมันเป็นตลาดรถไฟ
อืม
ตลาดรถไฟมีตรงไหนอ่ะ
จำได้ค่ะตอนคอนเสิร์ต เอ บี ใช่ เอ บี ครั้งที่หนึ่งครับหลังจากนั้นมาขับมาส่งเพิ่นอยู่ขอนแก่นก็เลยแบบ เพิ่นเลยไปเป็นหมู่ไปซื้อ ผักซื้อพริก ผมเป็นคนจัดแต่ว่าปีที่ผ่านมาก็บ่ได้เฮ็ดเนาะให้แม่รัฐจัดการ
อืม
แต่ว่า อ่า พวกเครื่องปรุงพวกอิหยังเสียก็ต้องเลยไปซื้อเองซื้อส่วนหลายน้ำตาลนี่ซื้อเป็นกระสอบเลยเด้ครับผงชูรสนี่ซื้อเป็นกระสอบเลย น้ำยาล้างจานจังซี้
อืม
น้ำยาล้างห้องน้ำ น้ำยาล้างจานน้ำยาล้างห้องน้ำซันไลต์โอ้อาการเดียวกันละ เออแล้วก็ พวก ผงชูรสน้ำปลาน้ำมันหอย ซอส รสดี
มันเริ่มไหล
อืมคนเริ่มหลาย
อืม ไปนั่งใส่สินั่ง
นั่ง
อันนี้มาเต็ม
นั่งนี่ก็ได้ อันนั้นมันก็อยู่ทางหน้าโพด